เซกิโรน่าหันจริงๆแปลกที่ข้าไม่เคยเกียร์เจ้าลงได้เลย เอาล่ะก่อนที่จะต้องตกเนรกเรามาสู้กันหน่อยเป็นไรพอย